Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไข่มุกภัทรินชาวพานิช
แก๊ปศิราสิมีฮะ
และนี่คือรายการ fifteen Minutes Wasted
fifteen minutes wasted สิบห้านาทีเสียเปล่า
เอ๊ะ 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 เสียหรือเปล่าหนอ
อ๋อเป็นแบบพวกเหมือนลูก อาร์ แอนด์ บี อะไรเงี้ย
เป็นแม่ค่ะไม่ใช่ลูก
เป็นแม่
ใช่ เป็นแม่เลย
แม่งดิ
ใช่
<laughs> ชอบไหมคุณ
ชอบชอบชอบแล้วค่ะ หนูชอบเขาก่อนแล้วค่ะ
<laughs>
เฮ้ยให้อภาพรไหมหนึ่งสองสาม
เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ
ไปกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ต้องเล่นกัน
เออ
อันนี้ signature เขาเลยนะ
ซิก ซิกซิกซิกอ่ะให้คุณแก้ข่าวหน่อย
Five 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 password
เห็นคุณไปแก้ข่าวในคอมเมนต์แล้ว
ที่เธอ
อืม
ใช้ใช้
six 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 Wi-Fi password
เธอเธอ
ไม่ใช่ six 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 five five โอเคไหมเป็นสามตัวก็คือน้อยกว่าเดิมก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
ไม่ใช่ เธอเธอ อยากใช้รหัส iPhone กูยังเข้าไม่ได้เลยสามตัว
ถูก
ใช่ไหมล่ะ
ใครรู้เปล่า
เออ
ใครแต่งเพลงนี้รู้เปล่า
ใครเอ่ย หม่อมหลวงต่วนศรี
<laughs> ถูก
ฮะ
ถูก
ไม่ไปแต่งได้ไงวะฮะ
ผิด หม่อมหลวงเดอะทอย
หม่อมหลวงเดอะทอย
<laughs>
หรอเขาเป็นหม่อมหลวงด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณเดอะทอย คุณทอยประเทศไท
วิทยุแห่งประเทศไท ย
ย
เรื่องความรู้คู่ความสุข
คุณเพิ่งเห็นคลิปที่เขาเป็นคนที่ทำ
ผมเห็นผมเห็นมาโดยตลอดเลยผมดูทั้งวันผมดูไปสิบสิบรอบ
คือไม่ได้ถามคือเล่า
อ๋ออ่าอ่าอ่า
<laughs> คลิปที่คนทำไอเสียงเนี้ยสิบแปดนาฬิกา
ติ้งตัง
ติ้งตองติ้งเออเหมือนเขาจะมีนาฬิกาเก่าๆอันนึง
ติ้งตังติ้งตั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 งติ้งตังติ๊งตังติ๊งตังติ๊งตังแต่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 
<laughs> ใช่ ถูก เออที่จริงเขาใช้มึงก็ได้เลยเนี่ย
เด้อ
<laughs> ไม่ต้องเอานาฬิกาก็ได้นะ
ไม่ได้ ต้องใช้หม่อมหลวงต่วนศรี
เขาคือใครอ่ะ
นี่ไงคนแต่งเพลงพม่าประเทศจริง
จริงเหรอ เอาเหี้ย
แต่งแต่แต่แต่ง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 ออดแอดออดแอดฮะ
จริงเหรอ เออ <laughs> เหรอ
เออ
อันนี้ก็
เธอจะมองจ้องเธอทีไร
คุณต่วนสีแต่งเหรอ
อันนี้คุณคุณต่วนศรีใช่
ออสแอดอ่ะ <laughs>
ยามจะมองจ้องเธอทีไรให้เธอใจว่าเธอใช่เลย
อ๋อเหรอเขาเอานี้มาใช้ใช่ไหมเขาเรียกว่าเมโลดี้
ใช่ เมโลดู
เมโลดี้นี่คือทำนอง
เมโลดองนี่คือทำนู
ทำนองให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง
อะไรอะบ่นบ่นที่อะไรก็ร้องออกมาสิให้มันเป็นทำนอง
มันจะมันใช่มันมีคำว่าทำนองปะ
ให้มันเป็นเพลง
มันมีทำนองปะ
บนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอและฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนานไม่มีหรอกมั้ง
นานา บอกในกวีว่าตราบใดที่มีรักยังมีหวังคือทุกครั้งที่รักเธอสองใจฉันมีปะทะไม่มี
ไม่มีไม่มีฮะ
เหมือนเพลงใน TikTok ร้องคูณสอง
ไม่มี Speed up
โอ้ยเดี๋ยวนี้
อืมฮะ
คนแบบดูอะไรคูณสองกันแบบเยอะมากเลยนะ
ดูตลอดครับ
แบบฉันไปอยู่กับรุ่นน้องอะที่แบบ เป็นอายุน้อยกว่าเราประมาณแบบ สองสาม ปีอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะกดดู TikTok แบบคูณสองอ่ะแล้วฉันเพิ่งรู้ด้วยนะว่ามันกดได้อะ
อ๋อเขาดูอะไรแสบแสบป่ะฮะแสบคูณสองอะไรอย่างงี้ป่ะ
<chuckles>
ไม่ใช่นะ
ดูทั่วไปเลยดูเต้นดูตลกดูอะไรก็กดคูณสองหมดเลยฉันแบบอุ้ยคนเราสมาธิสั้นเหมือนกันนะแต่
อืม
แต่มันอะบอกว่า
ครับ
มันทำให้เราประหยัดเวลา <chuckles>
อ้าวประหยัดดีครับประหยัดนะครับ
สมมุติว่ามันรู้สึกว่าเอ้ยเล่น TikTok อะเสียเวลาชีวิตใช่ปะ
ครับ
แล้วมันก็คูณสองมันบอกว่าเออมันทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นแต่เวลารวมที่มึงเล่น TikTok อะเท่าเดิม
แล้วพวกคลิปคลิปยาวๆ
<chuckles> คือมันก็ดูสองชั่วโมงอยู่ดี
ไม่เพื่อไอเนี่ยไอพวกคลิปยาวๆอธิบายความรู้ห้านาทีใน TikTok ผมก็กดคูณสองประหยัดเวลาได้เยอะเลยฮะ
เออ อืม
แต่ผมดูรอบแรกไม่เข้าใจเลยมาดูรอบสองอีกทีนึง
อ๋อ
อืม
ก็เท่าเดิม
ครับติ๊กตอกติ๊กตอกเต็ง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 
เฮ้ยอีกแล้ว บอลยูโรเขาเสร็จกันไปยังจบเรียบร้อยกันไปยัง
เออบอลยูโรยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่จบตอนนี้อยู่รอบรองชนะเลิศอาทิตย์นี้น่าจะได้คู่ชิงอะไรจบสิ้นกันไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้สี่ทีม
อ๋อ อะในตอนที่เทปนี้ออนก็คือจบละ
ไม่แน่ใจครับผมไม่ใช่คนจัดฮะ
ไม่แน่ใจ <chuckles>
แต่ว่าตอนนี้ไอ้ที่วันที่อัดเนี่ยเหลืออยู่สี่ทีมแล้ว
โอเค ครับ อืม
มีฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
มีสเปน
สเปน
มีอังกฤษ
อืม
แล้วก็ตุรกี
คุณคุณใครคุณเชียร์ใคร
ใช่ใช่ป่าวะตุรกีป่าวะน่าใช่ผมเชียร์ฝรั่งเศสนะปีนี้
อ๋อ
ผมชอบจูสกุนเด้
ไม่ครัวซองนะ
โคซอ
อืม <chuckles>
คล้ายๆพ่อตอนอาบน้ำตอนเช้า
ชอบใครนะกุนเด้กุนเด้
กุนเด้จูสกุนเด้
อ่าเป็นคนประเทศ
อ่าอยู่เป็นคนฝรั่งเศสสิฮะ
อ้าวก็ต้องฝรั่งเศสสิวะ <chuckles> ลืมว่ามันเป็นคือ
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าบอลอะไรบอลประเทศเหรอ
บอลประเทศทวีปยุโรป
ไม่หมายถึงหมายถึงถ้าถ้าบอลที่มันหลายๆประเทศรวมกันแล้วเป็นทีมเขาก็คือเรียกว่าบอลสโมสรถูกไหม
หลายๆประเทศรวมกันหมายถึงนักตัวนักเตะ
ไม่หมายถึงคนหลายสัตว์ใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่าบอลสโมสร
อ่าใช่ ก็หนึ่งสโมสร
แล้วถ้าเป็นบอลที่คนอยู่ประเทศเดียวกันเขาเรียกอะไรบอลประเทศเหรอ
บอลทีมชาติไง
อ๋อทีมชาติโอเคโอเค
เออทีมชาติไทยอะไรเงี้ย
โอเค
เออเขาก็ตั้งสโมสรแล้วคุณ
อืมสอนวิชาอะไร
สอนส่วนมากสอนวิทยาศาสตร์ก่อนเพราะเขาไปแข่งไอ้
อืม เฮ้ยคุ้นเหมือนเคยพูดไปแล้วเลย
รายการที่ออกไงใช่ไหม
เหมือนเคยใช้ใช้มุกนี้ไปแล้วมีนะ
มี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 
สักอีพีหนึ่งอ่ะ
สอน สอนวิทยาศาสตร์แต่ว่าส่วนมากอะตอนที่บอกกับตอนพักครึ่งใช่ไหมเขามาเรียนเขามาเรียนเพิ่มแล้วตอนตอนจบเขาก็ลงไปไปเตะ
อืม เออ เออ อืม
เตะหน้ามึงไอ้
อ๋อเอ้ยคล้ายๆเดิมแต่ถ้าตอนตอนเก่าน่าจะเตะโค้ชหรือเตะอะไรสักอย่างเออเออ
คล้ายๆเดิม เตะโค้ชใช่โค้ชเท่งไงคุณ
ฮะใคร
โค้ชเท่งอ่ะคุณ search ใน YouTube โค้ชเท่งโค้ชเท่งไงสอนบอล
อ่า อืม
เขาเคยไปแข่ง
ที่ไทยเหรอ
ที่อ่าแมนยู
อ๋อเหรอ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เออ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
อืม
<chuckles>
เอ้ย
เดือนนี้เดือนอะไร July
ง่วงง่วงเอาใหม่
อะไรอ่ะเดือนนี้เดือน July ปะ
กูอะง่วง <coughs> เอาใหม่พี่เอาใหม่
เอาใหม่เลยเหรอ
เอาใหม่จริงมา
Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไข่มุกภัทรินชาวพานิช
แก๊ปศิระสิมมีครับ
และนี่คือรายการ
fifteen minutes wasted
สิบห้านาทีเสียเปล่า
เอ๊ะเสียหรือเปล่าวะ
เออ
วะเออ
คุณเวลาเป็นโฆษกเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีการใช้มันก็ต้อง <laughs> มันก็จะต้องมีการใช้เสียงใช่ไหมหลายแบบตามอารมณ์ของโฆษณาที่เอาไปพาก
มาก็ ใช้เยอะ หลายแบบ อารมณ์ถูก
ใช่ไหม
แล้วแต่คุณ
อ่า
อารมณ์ไหนอารมณ์โกรธคุณก็ใส่น้ำเสียงให้เข้มแข็งขึ้น
แต่ส่วนใหญ่เสียงของโฆษกมันก็จะไม่มีค่อยมีอารมณ์โกรธป่ะ
ไม่มีเพราะเขาไม่อยากไปดุลูกค้า
เออเพราะว่าจริงๆ
เนี่ย
voice over ของโฆษกนี่ก็คือเปรียบเสมือนกับเป็นตัวแทนของของแบรนด์เหมือนกันถูกไหม
คือคุณชอบหมาตัวนี้มากจนคุณไปดัดผมมาให้มันเหมือนมันเหรอ
<laughs> ถูกอยากเป็นหมอยฝูเอ้ย
อ๋อ อะ
อยากเป็นหมูฝอย
โอ้เหี้ยไม่ต้องผวนแล้วด้วยมึงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่แล้วที่กู <laughs> ผวนแล้วกูเอ๊ะคือกูไปเอ๊ะว่ามันผิดที่ฝู
ไม่ได้ผิดที่ฝู
มันผิดที่แรกอันแรก
ครับ ครับผมเออ
เอ๊ะสลับกันนี่คู่กันอ้าว
ดีนะครับ
แล้วทำไม
มันมีมันมีพวกร้านรับรับดัดผมแล้วมีร้านรับดัดสันดานไหมฮะ
ไม่มีถ้ามีก็ไปดัดมานานแล้วมันดัดได้แค่ผมเนี่ยแหละ
เหรอ <laughs> อ๋อแล้วดัดคุณได้ไหมฮะ
อืม ดัดได้
แล้วครับ
ดัดคุณดัดผมดัดเธอดัดพวกเราดัดพวกเขาดัดพวกฉัน
อืม มีดัดจริตไหมฮะ
ดัดจริตมีค่ะอยู่แล้วอันนี้เราไปดัดผมมาเราดัดจริตได้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ ฮะ นี่แปลว่าถ้าคนผมตรงคือคนเรียบร้อยเลย
อ้าวไม่รู้
แต่ว่าถ้า
จะ จริตกับผมมันไม่ได้เชื่อมโยงกันใช่บางคนผมตรงก็เคี้ยก็มีค่ะอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่เกี่ยวกัน อ๋อคือ <laughs> อันนี้เราอธิบายหรือเราโกรธ
เราด่า
อ๋อโอ้ด่าเลย
<laughs>
คนเราก็ด่ากันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
<coughs> คำด่าคำพรุสวาทคำหยาบคาย
เฮ้ยพระรุสวาท
พรุสวาทคุณ
คำนี้เร็วมาพระรุพระรุพระนี่ก็พระนะ
คำนี้เร็ว <coughs> พระคือคนที่ต้องอ่าใช้คำว่าบรรพชานะครับทำการบรรพชามีอายุยี่สิบปีขึ้นไปบริบูรณ์ก็เข้าบวชนะครับ
อืม อืม ครับ
มีพระอุปัชฌาย์บวชให้แล้วกลายเป็นพระได้ครับ
อืม รุ
รู้นี่คือทะรุครับทะรุปุโป่งเป็นพระที่สามารถที่จะเรียนรู้นะครับอ่าขั้นธรรมต่างๆกับปรริญญาชั้นเก้าชั้นอะไรต่างๆได้
อืม พระรุ
พระรุนะครับผมใช่ครับ
อะไรต่อลืม
สระฮะสระ
สะ
สระนี่คือสระบัวที่อยู่ในวัดละครับสระบัวบัวใต้น้ำ
อ๋อ ดอกบัวนี่เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของความอะไรฮะ
บัวความดีนะครับผมบัวนี่มีสี่ระดับนะครับ
<laughs> ความ ครับ
มีบัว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 นะฮะ
<laughs>
ขาดให้อีกระดับเป็นบัวนะฮะห้าระดับ
บัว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 อ่า
ครับบัวนี่คือธรรมดาคือบัวสามัญนะครับ
พระรุส
สระครับ
หะ เหรอพระรุสวาท
วาดครับวาดฮะ วาดใช่
วาดก็คือเนี่ยแหละ drawing แหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ฮะ
วาดคือเอ่อถนนทรงวาดฮะอยู่แถวเยาวราชครับคุณ
อ๋อ ทรงวาดนี่คือเป็นเจ้ามาวาดไหมฮะ
ไม่ใช่ฮะเป็นคนชื่อทรงฮะ
ไม่ใช่อ๋อคุณทรง
สวัสดีครับนายทรง
คุณทรงเนี่ยมาวาด
ซึ่งทรงนี่มีสามระดับเหมือนกัน
อ่ามีอะไรทรงส่งทรงอ่าอ๋อทรงทรงทรงเพราะว่าเป็นเสียงสูง
ทรงส่งสง ทรง ทรง ใช่แล้วเสียงสูงกลายเป็นอะไรฮะเป็ดพะโล้ทรงเป็ดพะโล้ฮะ
อ่า อ๋อ ทรงทรงทรงไปจบที่ทรง
นี่คือที่มาจบที่ทรงอะ
คือวังหิน original original สาขา original branch
เอาละครับก็คือตัวจบแล้วครับทรงเนี่ย
ตัวจบแล้วฮะ
แล้วแต่คุณคุณไปกินสาขาแถวนั้นน่ะหลักสี่นี่ก็อร่อยนะคุณ
พระรุสวาทฮะ
วาดละครับ
รวมกันเป็นฮะ
เป็นคำหยาบคายฮะ
<chuckles>
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดเป็นความดีความงามหมดเลยฮะ
คำด่า มีแต่ความดีนะครับแต่ว่าคำนี้เขาใช้แล้วมัน
<chuckles>
contrast กันครับผม
โอ้ตายแล้ว Contrast นี่เป็นเกมยิงปืนมา
มา Contra ครับผมอันนั้นครับขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อ <chuckles>
A B A B ซ้ายขวากดปิดเกมแม่งเลยเฮียจำไม่ได้
เฮ้ยอันนี้คืออะไรขึ้นลง
อันนี้คือกดสูตรฮะ
แล้วมันจะเป็นอะไรแบบนี้อ๋อมีรถลงมาเหรอไม่ใช่มันจะเป็นสูตรอะไรวะ
อันนั้นจี ที เอ นะฮะอันนั้น จี ที เอ B I G B A N G N ปังรถระเบิดหมดทั้งแมปเลยครับปัง
<laughs>
ขึ้นแล้วครับไก่หนึ่งดาวครับโจรมาโอ้โหตำรวจวิ่งไล่จับสองดาวสามดาวเริ่มเฮลิคอปเตอร์มาสี่ดาวห้าดาวเป็นไก่ย่างโอ
ปึ๊บมีอะไรอีก เออ ไก่ย่างโอ้ไก่ย่างแล้วก็ก้างใหญ่เยอะไก่ย่างแล้วไก่ย่าง
้ เออก้างใหญ่เออก้างบิ๊กกิ๊กบ้างกิ๊กสามกำซิกกำหกเออ
กำหกแล้วกำ
กำซิกกำกิ๊กสามกิ๊กบ้างก้างบิ๊กก้างใหญ่ไก่ย่างเออ
แปดที่กินกำคิดบ้าง <chuckles> ทำไมเราย้อนเขาเรียกว่าพัฒนาการถดถอย
<laughs> พัฒนาการ
เอาจากอันเฉลยอะไปไปหาโจทย์
ผมเป็นคนไม่มีพัฒนาการเพราะผมอยู่อารีพัฒนาการออกอ่อนนุชคุณหลายคนมีตรงสี่แยกวนๆอีกวนไปวนมากลายเป็นวนอะไรวงวงเวียนใหญ่นี่
อ๋อ ถูก อืม นี่วงเวียนใหญ่ไปกินเฝอหม้อไฟฮะเฝอหม้อุไฟ
ไปไกลเลย กร งธนบุร
อียู่ใกล้อ้าว <chuckles>
นามนี้ดังไปทั่วถิ่น
นึกว่าไอ้ดีเจแบกกะเพรากรุงธนบุร
ไม่ใช่ฮะ เอ้ยีเฮ้
อยู่ใกล้วงเวียนใหญ่
เฮ้ เฮ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอออะไรประมาณนี้
อ่าอันนี้ผมเสริมให้ตลอดผมให้ให้ตลอด
คุณเสริมให้อ่ะฉันอยากไปเสริมดังนะ
เสริมฮะ โอ้ยจริงหรือเปล่าครับ
เสริมดีไหม
ผมว่านะ
รู้สึกว่ามันแบบแค่นิดเดียวครึ่งบนนิดนึง
อืมผมว่าเสริมพวกสมองก่อนดีกว่า
อืม เสริมสร้างพัฒนาการทางสมองดีกว่า
เสริมสร้างพัฒนาการทางสมองกินดูเมกนะครับคุณแม่อย่าลืมนะครับเนี่ย
หรือจะ บี หก บี สิบสอง
อ้าวได้แล้วครับ บี หก อย่าลืมเช็ดนะครับ
วิตามิน B
วิตามิน B นี่มีหลายแบบนะครับ
มีแบบไหนบ้าง
บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี แปด บี เก้า บี สิบ บี สิบเอ็ด บี สิบสอง
มันมีถึง บี สิบสอง ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันฮะผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์
ครับผม
ค่ะ
และที่ทั้งหมดที่มึงรู้มาไอ้หลายๆ อี พี เนี่ย
ครับ
คือมึงเป็นนักอะไรบ้าง <chuckles>
เป็นนักมั่วฮะ เต้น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 ต้องแต่ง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 
ขณะนี้ สิบแปดนาฬิกา
สิบแปดนี่อะไรบ่ายโมงครึ่ง
เอ้ามันออนสิบแปด
อ๋อจริงด้วย
วันอาทิตย์หกโมงเย็น
สิบแปดนาฬิกาหลายนาทีแล้วล่ะ
เออหลายนาทีแล้วแต่ยังไม่สิบห้านาทีแน่นอน
สิบห้านาทีที่ฉันเสียไป ฉันจะทำยังไงให้ฉันได้คืนเงี้ยอันนี้เพลงใหม่
อันนี้มิลลี่เหรอ
ใช่เป็นมิลมิลลิเมตร
อ๋อ
เลยเลยเข้ามาหน่อย
เลยเข้ามาหน่อย
อืมใช่
หนึ่งพันมิลลิเมตรเป็นหนึ่งเซนติไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
ที่พี่ร้อง
สิบมิลลิเมตรเป็นหนึ่งเซนติเมตรร้อยเซนติเมตรยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ
ถามจริงว่าอันนี้เขารู้กันแค่คนกรุงเทพปะ
หนึ่งพันเมตรบางบัวทองด้วยไอ้เหี้ย
มันไม่ถึงมันไม่ถึงกาฬสินธุ์อะ
โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์
ไม่แต่เบลก็รู้ไงเบลคนบางโพเบลก็รู้ไงใช่
จริงไหมเนี่ย อ๋อเหรอเขาก็ร้องกันก็ดีนะ
แต่ก็ไม่ถึงกาฬสินธุ์นะ
จริงๆที่กาฬสินธุ์อาจจะเป็นภาษาอีสานหรือเปล่าเนี่ยสิบมิลลิเมตร
อ๋อ สิบมิลลิอ้าว
ร้องไง
<laughs> โมโห
สิบมิลลิเมตร
แม่ฉันเพิ่งไปกินส้มตำแม่จิตมาที่กาฬสินธุ์จิต
ส้มตำแม่ จิต
ส้มตำแม่จิต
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 เป็นร้านอร่อยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นร้านส้มตำที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าใคร้ได้แวะเวียนผ่านไปซึ่งจะผ่านไปได้ไงวะ
อร่อยค่ะ โอ อย่าไปกิน อ้าวก็ผ่าน
มันเป็นจังหวัดที่ไกลมากไม่รู้จะผ่านไปที่จังหวัดอะไร
ไม่เป็นไรเราตั้งใจไป
ก็ถ้าจะไปก็ไปทานส้มตำแม่จิตกันได้
ครับ
เลยไปอีกนิดนึงมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
ครับ
ภูกุ้มข้าวยิ่งใหญ่อลังการพระเทพเคยไปเปิด
อ่า มีเนื้อไดโนเสาร์ขาย
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่เป็นแบบแดดเดียว
อ๋อแดดเดียวก็ทำมานานสามารถที่จะรักษาสภาพของอาหารได้นะค่รับส้มตำแม่จิตบอกเลยครับผ่านไปอย่าไปกิน
ใช ครับ อ้าวทำไมล่ะฮะ
อย่าไปกินน้อย
อ๋อกินเยอะๆเพราะอร่อยมาก
ใช่รสชาติให้มันเก็บไว้นะครับโอ้โหบอกเลยสั่งจานเดียวไม่พอ
อืม ใช่ ต้องสั่งสองจาน
เพราะให้น้อย
<chuckles>
อืมนะครับเออ
ที่บางบัวทองมีอะไรน่ากินบ้าง
ครับ โอ้ส้มตำแม่จูดฮะ
<chuckles>
จูดเบลลิงแฮมฮะ
ไม่เอาไม่เอา
อ่านี่เขาเตะบอลยูโรอยู่ไง
อ่าบอลยูโร
บอลยูโรแอโรซอฟบอลยูโรแอโรซ่อฟมาอะไรไปอยู่ใกล้ทำเหี้ยอะไรบอลยูโรไปอยู่วงเวียนเนี่ย
อยู่ใกล้วงเวียนใหญ ล้อเล่น บอลยูโรตอนนี้ขณะนี้ยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมยังคงดำเนินการอยู่ต่อไปอัปเดตข่าวสารวงการบอลยูโรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
อืมตอนนี้เหลืออยู่สี่ทีมถ้าจะไม่ผิดพี่แกบอกแล้วมีอะไรบ้างฮะฝรั่งเศสสเปน
ผม นะครับเป็น สเปน ฝรั่งเศสอังกฤษ
อังกฤษ
แล้วก็น่าจะตุรกีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนนี้รอบชิงชนะเลิศประกาศแล้วนะครับจะไม่มีนักฟุตบอลทั้งสองทีมก็คือยี่สิบสองคนที่ลงเตะเป็นตัวจริงจะไม่มีใครใส่สตั๊ดเลยไม่ว่าจะเป็น Adidas หรือ
ดู ตุรกีนะคะเออ อ้าว
Nike
ทำไมอ่ะ
จะใส่ Aerosoft นะครับเพราะว่ามีอุ้งเท้าหนุนสบายนะครับ
<chuckles> จริงเหรอ ไอ้เหี้ย
ตอนแรกมีคนเดียวที่ใส่ในสนามก็คือจูดเบลลิงแฮม
โอ้ยอยากเห็นเหมือนกันนะ จริงปะเนี่ย
นะครับที่ใส่
ไม่เชื่อ
จริงนะฮะแต่ว่า
เชื่อได้แค่เธอ
ปรากฏว่า ไม่ได้ใส่แค่คนเดียวเพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรฮะ
Aerosoft ใช้ดีบอกเพื่อนนะ
อ๋อ
เขาเลยไปบอกเพื่อนนะ
อ้าวสรุปใครใส่บ้างทีนี้
เขาก็บอกเฮ้ยเฮ้ยบูกโยซากา
พูดไทยเลยเหรอ
เนี่ยไม่เฮ้ยบูกโยซากา
อ๋อเฮ้บุกโยซากะ
you Aerosoft Aerosoft เนี่ย
อ๋อ you Aerosoft นี่
เออ you use Aerosoft นี่ soft สบาย
อ่า อ่า you Aerosoft so soft อ่ะ
เออเขาก็บอกว่าเอาเร่อเอาเร่อ
อ่า ออเรอออเรอ
งั้น I wanna try I wanna try นี่อ่าเขาก็หยิบ
อ๋อก็เลยใส่ไปปึ๊บ
Aerosoft มาใส่
อืม
แล้วเขาก็แบบว่าเดินไปนะเขาก็บอกเฮ้ยนี่มันโอ้
อืม
very soft นี่หนุนสบายนี่อุ้ง the foot อุ้ง
เออ
the feet เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมขอไปบอกต่อ
โทษนะเขาคนประเทศอะไรอ่ะ
คนอังกฤษนะฮะ
อ๋อเหรอ
คนอังกฤษเขาไปบอกต่อ
อาเกียเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ไปบอกตัว super sub เลย
เออ
อีวานโทนี่ฮะเขาบอกเฮ้ยไอ้เอ้
อืม
you อีวานโทนี่นี่
อืม
เฮ้ย I have the Aerosoft นะ
อืม <chuckles>
you wanna use you wanna use
โทนี่นี่ใช่โทนี่สตาร์กป่ะ
ใช่ฮะจริงๆที่ผมบอกว่าเป็น
เหรอ
super sub เพราะอะไรฮะ
อืม
นาทีเก้าสิบบวกห้า
ครับทำไมฮะ
เขาบินฮะ
ฮะ
เขาเหาะฮะเอาไอพ่นออกจากตรงตรงชุดอะ เงี้ยแล้ว
อื ม
แล้วก็บินไปตบหัวพ่อ
<chuckles> อันนี้ผิดกฎไหมฮะ
ไม่ผิดนะฮะ
น่าหรอ
มันเป็นกฎใหม่ฮะฟีฟ่าได้ประกาศออกมาแล้วครับ
เหรอ
ว่าคุณสามารถใช้ไอพ่นของชุดไอรอนแมนของคุณได้
ได้เฉพาะคนนี้
ถูกต้องแล้ว
ได้เฉพาะโทนี่
และคุณสามารถโค้ชเนี่ย
เออ
แกเรตเซาเกตโค้ชอังกฤษเนี่ย
อ่า
สามารถที่จะมีจาวิสได้ อันนี้คือโค้ช
คืออยู่ในหมวกเลยคือจะบอกทุกอย่าง
ไอ you
analyze ให้
you use uh, Aerosoft for Jude Bellingham เนี่ย
อ๋อโอเค
มันมันช่วยเลยฮะ
โอเคโอเค
อันนี้คือสามารถที่จะใช้การได้จริง
สามารถ smart อ่า
สามารถไม่ฮะสามารถพยักรุณฮะ
อ๋อไปต่อยมวยอีก
โอ้โหซ้ายทะลุลำไส้ฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่อันนั้นเขาทรายฮะ
อ๋อเขาทรายนี่ใช่คน
อืม ซ้ายทะลวงไส้ฮะอะไรฮะ
ที่กาแฟมาอ้าวไม่ร่วงไปตอนไหนครับเนี่ย
เออ
<chuckles> ไม่ไม่ไปไปจ่อหมูฝอยนะเมื่อกี้
<laughs> เออมันอยากพูดเปล่า
เออ
ใช่ไหมนะฮะ
แต่อย่าพูดคำหยาบ
เออไม่พูดคำหยาบนะอันนี้ถือว่าเป็นใส่หมวกหรือใส่ชุดแล้วฮะอันนี้พอมาบัง
ใส่หน้ากากค่ะ
อ๋อใส่หน้ากากนะครับหน้ากากแดงเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
ชุดแดงปาเจ
ครับผมค่ะเจ้ค่ะนะคะ
<chuckles> อุ้ยนี่
อะไรเอ่ยฮะ
อัปเดตวงการข่าวสารคอนเสิร์ตค่ะคุณขา
โอ้โหเป็นยังไงคะ
เสกโลโซใช่ไหมกี่ปีนะ
โอ้โห เอออะไรนะฮะโอ้โหยี่สิบแปดยี่สิบเก้าปีฮะ
ยี่สิบแปดหรอกี่ปีเท่าไหร่ กี่ปีกี่ปี
ยี่สิบเก้าฮะ
ยี่สิบเก้าปี
อายุผมฮะยี่สิบเก้าปี
<chuckles>
ฮะเสกของเสกไม่รู้ฮะ
มีไอ้นี่ค่ะเพลงจักรยานสีแดงคุณ
เอาจักรยานสีแดง
คุณไมค์ค่ะคุณไมค์ได้ไปร่วมเขาเรียกว่าเป็นเกส
โอ้ย อ่านะฮะ
ไปดีดกีตาร์ไปร้องเพลง
คุณไม้บ้านโป่งมาฮะที่ผมฟังตลอดเลย
ไม่ใช่ฮะ พี่ไมค์ฮะ
พี่ไม้โป่นเมืองมาฮะ
พี่ไมค์ฮะที่เล่นซีรีส์เคยเล่นซีรีส์คินพอช
โพเอาแครอทมาฝาก ผมก็เคยนะฮะ
จริงจริงจริงคุณไปเล่นจริงปะไม่ใช่จริงไม่คนละเรื่อง
ไม่ใช่ฮะไม่จริงฮะ
ไม่ใช่แต่เขาเคยเล่นซีรีส์จริงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้
แต่ว่า
แต่พี่ไมค์เป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะไม่อยากจะพูดโอ้โหเป็นเจ้าของห้าง
โอ้โห ตังตัง
กาฬสินธุ์พลาซ่า
ตัง
นี่
ตังตังขี่ไปล้อหลุดขี่ไปโซ่หลุดจักรยานของใครแวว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 
อืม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 อ่ากาฬสินธุ์พลาซ่าเป็นห้างเพียงหนึ่งเดียวของกาฬสินธุ์ในแต่ก่อนนะแต่ก่อนไม่มีบิ๊กซีไม่มีโลตัสไม่มีแมคโคร
แล้ว
มีห้างกาฬสินธุ์พลาซ่าที่บ้านพี่ใหม่เป็นเจ้าของ
เหรอฮะจริงจะ
ถ้าผิดพลาดประการใดคอมเมนต์ <chuckles>
บุบุคลิกลักษณะของคนอ่าแต่ละจังหวัดต่างกันไหมในในภาคอีสาน
ไม่รู้ ไม่เคยไป
เหรอฮะ
ไม่ได้มีเพื่อนทุกจังหวัด
เหรออย่างผมว่าผมว่าถ้าเป็นสั่งอย่าง
แต่สำเนียงต่างแน่ๆอืม
ทางคนกาฬสินธุ์เนี่ยผมว่าจะเป็นพวกหัวโจก
ทำไมอ่ะ
กาฬสินธุ์พาซ่าฮะ
อ๋อพาซ่าเลยอ่ะอืม
พาซ่าพวกแบบสมมติอุบลเนี่ยเรียบร้อยเงี้ยมาเจอกาฬสินธุ์เนี่ยโอ้โหทับซ่าเลย
เออ มันก็จะพากันไป
ไปก็ไปครับ
แล้วพวกทางยโสก็จะหยิ่งหยิ่งเงี้ย
ฮะเออคบคนพาลพาลพาไปหาผิดครับ
พบบัณฑิตบัณฑิตพาไปเรียนจบ
ความ ไป อืมไปพบทำไมทำไมไม่คบฮะ
อืมคุณเอาไหม
คบคนพาลพาลพาไปหาผิดฮะ
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา ผล
ผลอะไรฮะส่วนมากที่พาไปหา
มักกะลีฮะส่วนใหญ่
อ่ามักกะรีผลก็คือเขาพาเข้าป่า
ใช่ก็คือจะเป็นต้น
อืม
ใช่ ป่าหิมพานต์
อ๋อแล้วครับไอ้แล้วอย่างสมมุติที่เขาบอกว่าเห็นเขาแชร์กันบอกว่ามีผัดกะเพราเงี้ย
ครับ
ใส่สามารถใส่ผักอื่นๆได้เช่นแครอทเช่นข้าวโพดอ่อนเงี้ย
อืม อืม
ผมก็รู้สึกผมรับได้นะแต่เขาเขียนว่าเอ้ยเช่น
อือฮึ
แครอทข้าวโพดอ่อนเป็นต้น
ข้าวโพดอ่อน อุ้ย
หู แม่งใส่เป็นต้น
มันใส่ยังไงอะ
มันไม่ได้
กระทะมันต้องใหญ่มากนะมันไม่มันไม่ใช่ว่ามันกินไม่ได้นะแต่คือกระทะที่เราจะผัดอะ
มันเออมันกิน <coughs> กิน ยากแล้วเอามากินก็ลำบากอีกเพราะคุณไม่หั่น
ใช่ ใช่ อืม
คือคุณใส่เป็นต้น
ใช่
ทำไมคุณไม่ใส่เป็นหัวเป็นใบเออคุณใส่
เป็นหัวเป็นผลอะไรไป อันนี้
สามารถใส่ได้แครอท
หรือว่าในสมัยก่อนคืออุปกรณ์มันใหญ่หรือไอเนี้ยเขียนโดยยักษ์
เป็นชิ้นเงี้ย ยักษ์
อืมไอสูตรเนี้ยเขียนด้วยยักษ์
แล้วยักษ์ใหญ่ไหม
ยักษ์ใหญ่ใส่สารพัด
ยักษ์ยัดยัดใส่สารไผ่ <laughs> งี้งี้ป่ะฮะกูจะเอายักษ์ใหญ่
อันนั้นมันคืออะไรวะแกงใหญ่เหรอแกงอะไร
กูจะ กูจะเอายักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กมึงก็ไปใส่สารพัดแกงไก่ป่ะฮะ
แกงไก่
แกงหมูแกงไก่อะฮะแกงปลาไหลชูชี
แกงไก่ แกงกะหรี่
มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่
<chuckles> โอ้โหแต่
<laughs>
แกงใหญ่ฮะ
แกงไก่
แกงไก่ใส่สารพัดเหรอไม่ใช่ปะ
อ่า อ้าวไม่รู้ฮะมัสมั่นใส่สารพัด
มาจัด
มัธยัสถ์ประหยัดจัง
อืมอดออม
อันนี้ฮะ ไว้
แล้วขยัน
เอออดอะไรอดกินกันเลย
<chuckles>
อืมเนี่ยฮะ อันนี้คือ
ชอบมากนะพวกคำแบบ อะไรอะแกงอะไรเออ <chuckles>
แกงอะไรเอ้ยวะแกงอะไรวะ
ย้อนยี่หยะยี่หล่า
ย้อนยี่อ่ะร้อนยี่หล่าหอมยี่หล่าร้อนร้อนแรง
เออไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยมันร้องมันร้องไงมันพูดไงมัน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 ยังไง
เออ
<chuckles>
โอ้ยไม่ต้องเอาแล้วมั้งไอ้ห่า โอ้
มัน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 อะไรเหรอ
อ่า คนไทยกินต้มข่าหอมยี่หล่าร้อนร้อนแรง
ชายใดได้กลืนแกง
จะระวังต้องดื่มน้ำตาม
เยอะๆว่าพูดถึงการดื่มน้ำตาม
เพราะเดี๋ยวเผ็ด ลืมน้ำตามฮะ
ยา <chuckles> กินยาพวกที่เป็นยาแบบเคลือบกระเพาะเนี่ยเราดื่มน้ำตามได้ไหม
ครับ อ่า
หมายถึงว่ามันจะไปเจือจาง ไหม
เจือจางเจือจางอะไรฮะตัวยา
<chuckles> ยา หมายถึงว่าเวลาเรากินพวกกระต่ายบินหรืออะไรอย่างเงี้ย
อู้คุณกินกระต่ายบินเลยเหรอ
กะ ไม่ใช่
กระต่ายธรรมดาก็กินยากอยู่แล้วนะคุณบิน
<chuckles> ไอ ยาเคลือบกระเพาะอะเจ๊
อ๋อค่ะ
ยาไอเนี่ยจ้ะ
อะไรเจอ
อารัมมิวอะเจ๊
อือ อาลัมมิวอาลัมมิว
เอ อ กับพวกสมมติอะไรนะกาวิสคอนอย่างเงี้ยเรา
<coughs> อืม ครับ
เราเรากินเข้าไปอ่ะเราควรจะรับประทานเราควรจะดื่มน้ำตามไหม
อืม
มันมันจะไปเจือจางการทำงานของตัวยาหรือเปล่า
อืม นั่นสิอะ
<chuckles>
<laughs>
ถ้าปกติมึงต้องพูดว่าหน้ากูเหมือนเภสัชเปล่า
ไม่มันซ้ำละ
อ๋อซ้ำนะ
เราฉีกไปเรื่อยๆฮะ
ฉีกฉีกฉีก
จริงๆตอนเด็กๆผมเคยอยากเป็นเภสัชนะ
เหรอ
อืมแต่ว่าผมค้นพบว่ามันไม่มีอาชีพเพ แล้วแม่ผมก็ด่าว่าผมเป็นคนหยาบคายผมก็เลยเลิกผมบอกแม่ผมอยากเป็นเภสัชอะ แม่บอกเฮ้ยเป็นเพคืออะไรผมบอกไม่ใช่ผมอยากเป็นเภสัช
อ๋อ
เอออยากเป็นเภสัชเลยอ่ะ เออแม่ก็บอก
เออ
อ้าวแล้วเพเหี้ยอะไรล่ะเงี้ย
อืม
อ้าวหยาบคายซะละ
อืม
แล้วสุดท้ายก็เลยแบบว่าผมก็งี้เลย มือขวาเข้าหาแม่เงี้ยครับ
ตบอะนะ
ขอโทษครับเงี้ยเอามือมารวมกัน
อ๋อ โอเค
ขอโทษครับแล้วก็บอกไม่เป็นแล้ว
อืมอืมอืม ดีละอย่าเป็นเลย
อืม
ให้คนที่ ดีๆเขาไปเป็น
<laughs>
แต่ฉันก็เคยอยากเป็นเภสัชตอนเด็ก
จริงไหม
อันนี้อันนี้พูดจริง
จริงไหม
อ่ามันจะมีวิชาที่ให้ไป
แพะมาวิชาแพะตานะตานะตานะ
<chuckles> วิชาที่ให้ไปแข่งเพ้นท์
อืม
วาดรูปเพ้นท์อะแล้วแล้วหัวข้อมันคือ
แล้วมันไป เชื่อมโยง
หัวข้อมันคืออาชีพในฝัน
อ๋อแล้วคุณทำวาดไปอะไรฮะ
ฉันว่าฉันวาดเป็นเภสัชก็คือแบบยืนอยู่เคาน์เตอร์ยาอะไร
อืม อ๋อ
แต่ก็ไม่อยากเป็นละ <chuckles> ทำไมไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เออ
ผมผมก็เคยคิดว่า
ที่จริงเราก็ไม่ต้องเป็นแบบว่า อาชีพ ที่เรา เคยฝันตอนเด็กได้
อ๋อสมสมน้ำหน้าฮะ
<chuckles> ครับ ล้อเล่นล้อเล่นเออตอนนี้ก็มีความสุขดี
เออคือ ดีนะฮะ
อืม
ไม่ค่อยมีดีแล้วมันติดคอ
ไม่สบายเหรอ
ดื่มน้ำดีกว่าครับ
ช่วงนี้คนป่วยเยอะนะคุณแบบว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงฝนตกมันชื้นอะไรเวลาเราโดนละอองฝนเอ้ยอยากรู้
ละโอนโดนละอองฝนฮะ
เวลาที่เรา
And that's fifteen minutes wasted.